วันนี้นะคะเรียกว่ามาเซ็กซี่แบบฮอตแบบประหลอดแตกเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องลิสนะคะ ดูกันเพลินมากเลยค่ะทรวดทรงองค์เอวตัวนี้เดียวนะคะ แล้วดูสะโพกโอ้โหก้นนี่งอนงามมาก เพลินมากขนาดผู้หญิงด้วยกันดูยังแบบโอ้โหชอบอิจฉาหุ่นน้องมาก แต่วันนี้มีอีกหนึ่งภาพที่แอดจะมาชวนคุยนะคะทุกคน เป็นภาพที่มีความหมายมากๆ แล้วแอดก็ชอบน้องลิสในมุมนี้มากๆ ก็คือเนี่ยค่ะ ภาพไปหาเจ้าเหมียวนะ ในรูปเนี่ยมีเจ้าเหมียว4ตัวที่เราได้เห็นนะคะ น้องก็เหมือนมีอาหารเม็ดในมือด้วยนะ กรุบกรอบเลยทีเดียวนะ ไม่รู้สอดไส้หรือเปล่านะคะ ไปให้เจ้าเหมียวอ้วนทั้งหลายค่ะแต่ที่แอดบอกว่าภาพนี้มันมีความหมายนะ เพราะว่าน้องไปในพื้นที่ที่เจ้าเหมียวทั้งหลายนะ ต้องการความรักอย่างมากที่สุดเลย แล้วนี่ก็คือวิถีของลาลิสาเลยนะคะ ที่รักแมวมากจริงๆ ก็จะบอกก่อนว่าน้องเนี่ยไป พื้นที่ที่เขารับดูแล แมวจรนะบนเกาะฮาวายนะคะ บรรยากาศที่เห็นก็คือน้องเนี่ยไปเที่ยวในหลายประเทศเลย หนึ่งในนั้นก็คือฮาวายนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านแมวจรตรงนี้นะคะ มีแมวอยู่กว่า 700 ตัวเลย และในพื้นที่ 4 เอเคอร์ที่ว่าเนี่ย เขาก็จะมีนกที่ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็ช่วยแบบสัตว์ต่างๆบนเกาะด้วย เพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ย เขาบอกว่า ประมาณปี 2009 เนี่ย เขาเจอว่าบนเกาะฮาวายแห่งนี้นะคะ มีแมวจรเยอะมากเลยค่ะ ที่ไม่ได้รับการดูแล แล้วก็จะมีแบบถูกทำลายด้วย แล้วก็มีถึงขั้นที่อาจจะแบบ ทำให้น้องสู่ขิตน่ะ เพราะว่าเหมือนเยอะเกินอะไรแบบนี้ เขาก็เลยรวบรวมจิตอาสาทั้งหลายที่เป็นคนรักสัตว์นะคะ มาสร้างเป็นพื้นที่ที่ดูแลแมวจรดูแล <laughs> ขออภัยทุกคน ดูแลแมวจรนี้ขึ้นมานะคะ และน้องของเราเนี่ยเห็นไหมมีเวลาก็แวะไปช่วยน้องแมวด้วย เพราะอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีค่าเข้า แล้วก็มีเรื่องของการบริจาคได้ทั้งเป็นเงินทองหรือว่าซื้ออาหารให้เจ้าเหมียวทั้งหลายด้วย ซึ่งแอดเชื่อเลยว่าน้องเนี่ยจะต้องเปย์หนักมากปาริสนะคะ ทนเห็นเจ้าเหมียวลำบากไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็คือต้องเปย์ด้วย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ เผลอๆคนที่ถ่ายรูปให้ก็คือคนที่เรารู้อยู่ว่าเป็นใครนะคะแหม คุณเฟสค่ะ คุณเฟสนี่ต้องเป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์อย่างแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าจับจุดได้ค่ะว่าชุดที่น้องใส่ไปเลี้ยงอาหารเจ้าเหมียวนะ เลี้ยงอาหารกลางวันหรือเปล่าคะหนูลิสอาจจะเหมาปิดบ้านเลี้ยงกันไปเลยอย่างนี้นะ ก็คือเป็นชุดที่ไปทานอาหารกับคุณเฟสนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่ออกมาก่อนหน้านี้นานแล้วที่มีคนไปเจอว่าน้องเนี่ยไปกินเป็นร้านอาหารชุมชนแต่แบบดังมากนะ บนเกาะฮาวายนะ ซึ่งเป็นแบบมีความเป็น Family Restaurant อะไรประมาณนั้น ก็คือเป็นแบบ ร้านอาหารของครอบครัวที่ใครไปก็ต้องอยากไปกินมีอาหารตามฤดูกาลซึ่งเป็นเสื้อตัวเดียวกับที่นั่งกินข้าวกับคุณเฟสนะก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่เที่ยวอยู่ที่เกาะฮาวายแล้วก็แวะไปเยี่ยมเจ้าแมวด้วยนะคะซึ่งคุณเฟสเนี่ยน่ารักมากนะเอาจริงแสดงว่าจัดตารางตามใจ lisa มากๆเลยนะคะน้องลิสอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปดูแมวทำให้หมดค่ะนอกจากจะช่วยอุปถัมภ์หลายๆอย่างถ้าแบบว่าพี่เฟสหนูบริจาคเท่านี้พี่เฟสช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เฟสก็เซ็นเช็คแบบไม่ต้องลงตัวเลขได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือรักในความเป็นช่างภาพจำเป็นให้หนูลิสมาโดยตลอดเลยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละที่เขาไปออกเดทกันก็จะเห็นว่าบางทีป๋าเฟสก็ถือมือถือให้บางทีก็ถ่ายรูปให้ รูปเบอร์แต่เธอชัดเจนส่วนใหญ่ก็มาจากพี่เฟสทั้งนั้นนะคะเพราะว่าบอกแล้วว่า นักธุรกิจอาจจะไม่ถนัดอยู่หลังเลนก็ได้นะแต่ว่าถ่ายออกมาด้วยความรักทั้งนั้นนะทุกคนซึ่งก็ต้องบอกว่านอกจากจะต้องพาสาวน้อยไปเที่ยวแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บภาพประทับใจมาลงให้อีกก็เลยแบบว่าโอ้น่ารักมากนะคะสำหรับความสัมพันธ์ความใกล้ชิดแล้วก็การที่น้องได้มีเวลาเนาะอยู่กับคนที่น้องอยากอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะวันนี้มาเมาส์ค่ะถึงความใจบุญของ lisa นะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า ปิดทองหลังพระอยู่เสมอเราจะไม่ค่อยเห็นข่าวน้องบริจาคหรือว่าทำนู่นนี่นั่นเลยแต่เนี่ยสมมุติมีภาพหลุดมาทีนึงถ้าไม่ไปสังเกตว่าอ้าวน้องไปตรงนั้นตรงนี้นะน้องช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะน้องก็แทบไม่เคยมาตะโกนหรือบอกเลยนะว่าอ่ะฉันช่วยฉันจ่ายฉันบริจาคนะคะอันนี้คือแฟนคลับเห็นกันเองทั้งนั้นเลยนี่เป็นความน่ารักของ lisa นะทุกคนวันนี้ก็เลยภาพนี้มีความหมายกับแอดมากๆเลยเป็นภาพที่ดูแล้วยิ่งเซ็กซี่น่ารักมากกว่าภาพบิกินี่ไปอีกเพราะว่าน่ารักที่จิตใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ความใจดีใจงามของน้องนี่นั่นแหละนะคะยกให้ภาพนี้เป็นที่หนึ่งไปเลยค่ะส่วนแมวอ้วนที่อยู่ที่เกาตอนนี้ก็คือมองกันตาเขม็งแล้วลูองลูอีทั้งหลายเพราะว่าแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงแม่แอบปั่นใจแล้วนะคะ <laughs> วันนี้แอดไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ